สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ถ่ายแบบไม่มี ring light <laughs> อยู่ๆ ring light มันก็ดับมาช่วงนี้มีแต่ของเสียหายอะงงมากแม่ ก่อนหน้าอันนี้ก็คือมือถือเสียใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนเป็น iPhone แล้วก็มีปัญหากับกล้องอ่ะพออันนี้ใช้เอฟเฟกต์work และนู่นนี่นั่น คิดว่าน่าจะลงตัวและ ring light เสียอีก <laughs> ต้องทำบุญแหละ เอาจริง ฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตอัดแบบไม่มี ring light นะคะ เพราะว่าถ้ารอ ring light เนี่ยก็จะไม่ได้อัดสักทีนะทุกคน เอาจริงรอไปรอกันมารอนู่นรอนี่เนี่ยนะคะ ก็วันนี้เอฟจะมาในหัวข้อคลิปที่คือตั้งแต่ก่อนตอนปีใหม่เป็นต้นมาเนี่ยทุกคนเอฟอะค่อนข้างใช้เงินเยอะใช่ไหม อย่างที่ทุกคนเห็นกันใช้เงินเยอะมาก ไม่รู้ไปเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ใช้เงินเยอะมากนะคะ แล้วก็ซื้อของหลายอย่างนะ ก็เลยมีความคิดว่า เอ้ย ตอนนี้มันณวันที่เอฟอัดเนี่ยมันประมาณเดือน6นะ เดือนมิถุนายนนะคะ เอฟก็แบบมันหมด half แรก half แรกของปี ก็อยากจะมาทำสรุปนะคะว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ย ในครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย เอฟซื้ออะไรมา แล้วเอามา ranking นะ ว่าอันไหนเป็น best แล้วก็ไล่ไปยันจน worst purchase เลยนั่นเองนะคะ ก็คืออันไหนที่ซื้อมารู้สึกว่าคุ้มที่สุด ชอบที่สุด โอเคที่สุดนะคะ โดยที่ในการ weight ของ F เนี่ย ก็คือ 1 จะต้องเป็นของที่ F ชอบนะ ซึ่งเอาจริงชอบหมดแหละ <laughs> คือถ้าไม่ชอบก็คงไม่ซื้อมาถูกไหม ถ้านับความชอบมันก็คือชอบทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเราจะมานับกันที่การใช้งานด้วย ว่าอันไหนซื้อมาเราได้ใช้งานคุ้มค่ามากกว่ากันนั่นเองนะ ขอเอฟลอง ring light อีกทีได้ปะ รู้สึกแบบหงุดหงิด ไม่มี ring light อ่ะ เดี๋ยวนะ เนี่ยพอมี ring light แล้วมันดีขึ้นนะทุกคน <laughs> มันจะดับอีกไหม มันน่าจะดับ เมื่อกี้มันก็ดับใส่เอฟมาแล้วรอบนึงนะคะ ก็เนี่ยดับ งั้นก็อัดไปอย่างนี้เลยแล้วกันเนาะนะคะ ก็อันดับแรก อันดับหนึ่ง อันนี้เอฟจะไล่จาก best ไป worst นะทุกคน ก็อันดับแรกจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากน้องคนนี้ นี่ เป็นน้องนาฬิกา Rolex นะคะ ก็เป็น Rolex รุ่นอะไรนะ Oyster Date นะคะ Oyster แล้วมันมีตัว <laughs> นั่นแหละ มันมีเขียนด้วย แต่ว่ามันตัวเล็กก็อ่านไม่ออก เอาจริงนะ มันเป็น Oyster แล้วก็ลงท้ายด้วย Date นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นรุ่นที่เรียกว่า วินเทจไหมอ่ะ ไม่แน่ใจอ่ะ น่าจะเรียกว่าวินเทจได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นตัวล้อมเพชรมา เอฟก็เลยชอบตอนนั้นนะคะ ก็ซื้อมาจากงานแบรนด์เนมรอบหนึ่งนะคะ ตอนนั้น ซึ่งเอาจริงตัวเนี้ยที่เอฟให้เป็น best purchase เพราะอะไรทุกคน เพราะว่าตั้งแต่นับจากวันที่เอฟได้น้องมาเนี่ยทุกคน เอฟใส่ทุกวันเลย คือถ้าฝรั่งเขาจะเรียกว่า cost per wear ใช่ไหม ก็คือต้นทุนต่อการใส่ต่อการใช้งานอย่างเงี้ย ถ้านับนะน้องคนนี้คือแบบเหลือหลักพันแล้วมั้งต่อวัน คือ ใส่ทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่ได้ใส่เลยนะคะ วันที่ F ไม่ได้ใส่เนี่ยก็คือวันที่ F ไปเที่ยวแก่งกระจานนะ ก็เลยหยิบตัว Apple Watch ออกมาใส่นะคะ ก็ไม่อยากเอาน้องไปแบบสมบุกสมบันเกิน แต่หลังจากนั้น F ก็ไม่ค่อยได้ไปต่างจังหวัดอยู่แล้วไงทุกคนเอฟก็เลยได้ใส่น้องคนนี้ทุกวันเลยจ้า ก็เลยถือว่าเป็นน้องที่คุ้มค่ามากนะคะ แล้วก็ความหน้าปัดที่มันล้อมเพชรมาแล้วเนี่ย มันก็รู้สึกมีความตอแหล <laughs> มีความตอแหล มีความเป็นตัวเอง วิ้งวิ้งอะไรอย่างเงี้ย เออ เป็นคนแพ้อะไรวิ้งวิ้งนะ ก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยต้องเป็น best purchase แล้วแหละสำหรับ F นะคะอ่ะทีนี้story แต่ละอันขอสั้นๆ แล้วกันเนอะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป <laughs> มีความรู้สึกว่ามีเรื่องให้ได้พูดเยอะ เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีเนี่ยขอ spoil ก่อนว่า F ซื้อมา 11 ชิ้นจ้า นะ มาชิ้นต่อไปกันเลย นั่นก็คือน้องคนนี้ นี่ เป็นน้อง louisvuitton นะคะ Pochette Accessoires นะคะ ในลายเชอรี่นะ ซึ่งแน่นอนว่าลายเชอรี่เป็นลายที่ F ชอบมาก ๆ อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกตอนไทยที่ใครได้ฟัง story เนี่ย ก็คือตอนแรก F ไม่คิดว่าแบบซื้อมาเราจะได้ใช้ เพราะว่า F เคยมีตัว multicolor แล้วก็ขายไปเพราะมันใส่ของไม่พอใช่ไหมทีเนี้ยพอน้องคนนี้ได้มาปุ๊บของ F ก็น้อยลง น้อยลงไม่พอคือ F ชอบใช้กระเป๋าใบเล็กมากขึ้น แล้วด้านในอ่ะมันมีความแบบยืดหยุ่นในการใช้งานนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยได้ดูรีวิวเดี๋ยว F ลิงก์รีวิวไว้ให้นะ ตัวนี้ก็เลยเป็นอันที่ F ได้ใช้บ่อยมาก เพราะว่า F ไม่ต้อง downsize ของอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะมีอันดับต่อไปที่มันชอบมากเหมือนกัน แต่ว่ามันต้อง downsize ของอ่ะ ต้องเอาบัตรออก เอาการ์ดออก เอาเงินออกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็น้องคนนี้ก็เลยชนะ เพราะน้องคนนี้ใส่กระเป๋าตังค์ไปได้เลยทั้งใบนะคะ ใส่นู่นใส่นี้ได้เลยทั้งใบก็เลยชนะ แล้วก็พอ F ต่อสายยาวขึ้นอีกนิดนึงเนี่ย มันก็สะพายขึ้นไหล่ได้สบายๆทุกคน เนี่ย F เริ่มกลับมาขึ้นรถไฟฟ้าไปออฟฟิศแล้วใช่ไหม F ก็จะแบบขึ้นไปรถไฟฟ้าแล้วก็แบบสะพายน้องคนนี้ไปด้วยแบบ compact และสะดวกและใส่ของได้ทุกอย่างนะคะ ฉะนั้นใบนี้เป็น best purchase อันดับ 2 เลยนะคะสำหรับ F นะ ทีนี้ใบถัดไปขอดูอันดับที่เลือกไว้ก่อนนะ อ๋อใบถัดไปเดี๋ยวต้องไปหยิบอะแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา อ่ะมาแล้วทีนี้อันดับถัดไป ซึ่งเป็นอันดับที่ 3 นั่นคือน้องคนนี้ จึงนี่ เป็นน้องรองเท้า gucci นะคะ gucci slipper นะก็บะไม่ใช่ใบนี้สิ คู่นี้ที่ให้เป็นอันดับที่ 3 นะ เพราะว่า F ได้ใส่เยอะมาก คือไม่ได้ใช้ทุกวันขนาดนั้น แต่ว่าได้ใช้เยอะมากนะคะแล้วก็ชอบมากนะ ใส่ทุกครั้งที่มีโอกาส แล้วในส่วนของตัว ถ้าเกิดใครไม่ค่อยได้ดูรีวิวเดี๋ยว F ลิงก์ไว้ให้เหมือนกันนะคะ ตัวของ wear and tear เนี่ย หรือร่องรอยจากการใช้งานเนี่ย ก็คือยังน้อยอยู่ มันก็จะอย่างที่ F เคยให้ดูใช่ไหมว่ามันมีรอยย่นรอยอะไรจากการเดินบ้าง ซึ่งมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะ แต่ว่าในเรื่องของความเน่าความอะไรอย่างเงี้ย เนื่องจากเป็นรองเท้าสีขาวเนี่ย มันก็ยังไม่เน่าทุกคน เอฟก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยคู่เนี้ยคุ้มค่ามากที่ซื้อมา นะคะ พอซื้อมาแล้วก็ได้ใช้เยอะมากๆนะ ก็เลยถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัว best purchase ของ F นะคะ ก็เรียงไว้ที่อันดับที่ 3 นั่นเองนะ ต่อไปอันดับที่ 4 ขอ spoil ว่าน้องอยู่ในเฟรมอยู่แล้วตั้งแต่แรก นั่นก็คือ นี่ น้อง Lady Dior นะคะ เป็น medium size ก็คือไซส์ประมาณ 9 นิ้วกว่าๆก็คือไซส์ที่เขาเรียกว่า medium มาทุกคน ทุกคนจะเรียกว่า 10 นิ้ว แต่จริงๆมัน 9 นิ้วปลายๆนะคะ ก็ตัวนี้ได้มาก็ต้นปีนะคะ หลังจากที่มันขึ้นราคาแล้ว <laughs> นะ แล้วก็มันได้จากหลังจากวันที่มันขึ้นราคาแล้วก็เคยซื้อแพงขึ้นประมาณ 20,000 นะทุกคน แต่ใดๆคือเป็นอันดับ 4 เพราะว่าได้ใช้น้องเยอะมาก แล้วน้องใช้ได้แบบง่ายกว่าที่เอฟคิดอะตอนแรกอะคือจริงๆเอฟอะเคยมีตัวไซส์ใหญ่อยู่แล้วใช่ไหม แล้วมันเป็นไนลอนนะคะ ซึ่งตัวนั้นน่ะมันก็ใช้งานง่าย ใช้งานง่ายมากๆ แล้วเอฟก็ชอบ อยากเปลี่ยนเป็นรุ่นหนังตอนนั้นก็เลยขายไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ พอได้ตัวนี้มาตอนแรกเอฟก็แบบมันเป็นหนังอะมันจะแบบหนักไหม มันจะนู่นจะนี่จะนั่นใช้งานยากไหม แล้วความเป็น Lady Dior เนี่ย ความที่มันแบบทรงอย่างเงี้ยแบบดูตอแหล <laughs> จะใช้กับเอฟทุกชุดได้หรือเปล่า พอปรากฏได้มาปุ๊บตอบโจทย์ทุกอย่างทุกคน น้ำหนักน้องมีความเบา ใส่ของได้เยอะ ได้เยอะจริงๆนะ เอาจริงได้เยอะมากๆเอาจริงนะ เห็นน้องเป็น box อย่างเงี้ย ขนาดแค่ประมาณ 10 นิ้วอะคอยใส่ของได้เยอะโคตรนะ แล้วก็สะพายก็สะพายไปไหนก็ได้นะคะ อาจจะแบบที่ที่คนเยอะก็คือต้องระวังหน่อย เพราะน้องเป็น lambskin นะ ก็ แล้วในเรื่องของลุคเนี่ย พอเอฟได้มาเป็นอะไหล่เงิน มันก็เลยกลายเป็นว่าเอฟสะพายได้กับทุกลุคจริงๆนะคะเสื้อยืดกางเกงยีนเอฟก็สะพายได้ ก็เลยชอบมากๆค่ะทุกคนสำหรับใบนี้นะ แล้วก็ยกให้เป็นอันดับที่ 4สำหรับ best purchase นะคะ ก็คิดว่า คุ้มอ่ะอันนี้ตัดสินใจไม่ผิดเลยที่ซื้อมานะคะ แล้วก็น่าจะ <laughs> ไม่กล้ารับปาก น่าจะเป็น forever bag ของ F ได้นะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าน้องใช้ได้ยาวๆ ใช้ได้เรื่อยๆ แล้วก็น้องอยู่มานานแล้ว มันก็คงไม่มีวันที่ตกเทรนด์แล้วนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกันถ้าเกิดใครไม่ดูรีวิวเดี๋ยว F ลิงก์ไว้ให้นะ จะลิงก์พอไหมก็ไม่รู้รีวิวเนี่ย เพราะว่าทุกอันเนี่ยมันมีรีวิวหมดเลยทุกคนถ้าเกิดใครเอฟไม่ได้ลิงก์รีวิวอันไหนเนี่ยก็ไปจิ้มในช่องได้นะคะ มีอยู่นะ อันดับถัดไปก็คืออันดับที่ 5เรียกได้ว่า จะเรียกว่าไงดีอ่ะ เป็นอันดับสุดท้ายของสิ่งที่ดีที่ซื้อมา เป็นอันดับสุดท้ายของ best purchase นั่นเองนะคะ ก็คือน้องคนนี้ นี่ เป็น Chanel Wallet on Chain เดี๋ยวเอาผ้ารองออกก่อนเอฟลองไว้ไม่ให้ตัวซิปมันกดนะ ก็น้องคนนี้จริงๆจะนับเป็น best purchase ได้ไหมก็ไม่ได้ เพราะว่าอย่างที่ใครเคยดู unboxing เนอะเอฟบอกว่าใบเนี้ยคุณแฟนเอฟซื้อให้เอามาลงทุนนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าได้กำไรประมาณนึงก็คือขายไปคืนเงินเขาอะไรเงี้ย ฉะนั้นมันไม่ใช่ purchase ของ F นะ แต่ว่ามันเป็นอันที่ F ได้มาแล้วรู้สึกชอบขึ้น ชอบมากขึ้นกว่ารอบก่อนนะคะ คือ F เคยมีแล้วใบหนึ่ง F ก็ขายไปเพราะไม่ค่อยได้ใช้ใช่ไหม ใบนี้ได้มาชอบมากขึ้น เพราะ F เข้าใจมันมากขึ้นในหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เหมือนเดิมถ้าเกิดเดี๋ยวลิงก์รีวิวไว้ให้ <laughs> รีวิวเต็มไปหมดเลยค่ะแม่นะ ก็คือชอบมากขึ้นค่ะ เข้าใจมันมากขึ้น แต่ตัวนี้ที่มันอยู่อันดับสุดท้ายของ best purchase เพราะว่า เวลาใช้งานทุกคนมันไม่สามารถใส่กระเป๋าตังค์ลงไปได้ถูกไหมล่ะ เพราะว่าน้องเป็น wallet ในตัวอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นน่ะเอฟก็จะต้องแกะพวกการ์ด แกะพวกเงินอะไรอย่างเงี้ยออกมา แล้วก็ใส่ในน้องตรงๆอีกทีนึงอยู่ดี นะคะ ฉะนั้นในการที่แบบจะเปลี่ยนมาใช้น้องมันก็จะมีขั้นตอนที่เยอะกว่าใบอื่นๆนะคะ ใบอื่นๆเอฟหยิบอะไรออกมาแล้วก็โยนโยนโยนใส่ไปได้เลยใช่ไหม แต่สำหรับใบนี้มันต้องมีการจัดเรียงเกิดขึ้นนะคะ ก็เลย rank ไว้เป็นอันดับสุดท้ายของ best purchase นะคะ แต่ใดๆก็คือยัง best อยู่ดีอะเข้าใจปะเออคือมันก็ดีน่ารัก แล้วก็ มีหลาย ๆ ท่านบอกว่าให้ F ช่วยสอนวิธีพันสายแบบที่ perfect แบบที่ F ทำให้หน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนะ อาจจะอัดวันนี้แหละเออ <laughs> ถ้ามีเวลาก็จะพยายามอัดวันนี้ให้มันจบ ๆ ไปเลยนะคะ จะได้แบบว่ารัวๆ เออนะคะ ก็เป็นอันดับสุดท้ายของ best purchase ของ F นะคะ เป็น Chanel Wallet on Chain นั่นเองนะ ทีนี้มาเริ่มอันดับของ worst purchase นะคะ ซึ่ง worst purchase เนี่ยจริงๆก็มีหลายอันอย่างที่บอกส่วนใหญ่เป็นอันที่ชอบอยู่แล้ว แต่มันอาจจะเกิดจากการที่แบบไม่ค่อยได้ใช้เนอะก็เลยถูก rank ไปในตัวของ worst purchase นะคะ worst purchase อันดับแรกมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วทุกคนเพราะมันขายไปแล้ว นั่นก็คือคนนี้ นี่ เป็นน้องขนมจีบนะคะ ใบใหญ่นะ เป็นวินเทจนะไซส์ GM นะคะ ก็ตอนนั้นได้มาเพราะว่าซื้อเพราะความเครียดนะ แต่ก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ซื้อเขาเรียกว่าอะไรหุนหันพลันแล่นหรอไม่รู้อะรู้สึกว่าคือจริง ๆ ก็ชอบอะ <laughs> เหตุผลจริง ๆ คือจริง ๆ ก็ชอบชอบน้องนะคะเพียงแต่ว่าซื้อมาแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้นั่นเอง เพราะว่าเอฟแบบซื้ออย่างอื่นเยอะไงทุกคนเข้าใจปะระหว่างจีบวินเทจกับอันเนี้ยกับแบบได้ Lady Dior มาอย่างเงี้ยได้ Chanel Wallet on Chain มาอย่างเงี้ยจะหยิบอะไรไปใช้ถูกปะล่ะ <laughs> คือจะหาว่าบ้าแบรนด์ก็ตามนั้นน่ะนะคะ ก็หยิบอย่างอื่นไปใช้มากกว่า น้องคนนี้ก็เลยแบบนอนอยู่บ้านแอ้งแมงเป็นหมันนะคะ แล้วเอฟก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใช้ แล้วก็ตอนนั้นก็รู้สึกว่าเออเออเก็บไว้ก็เท่านั้นแหละก็เลยขายไปนะคะ เป็น worst purchase นะ เนื่องจากว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยใช้มาแบบ หยิบมาใช้แค่ครั้งสองครั้งเองมั้งเออ ก็เลยขายไปค่ะทุกคน อันดับที่ 2 ของ worst purchase ก็จะเป็นน้องคนนี้ นี่ จึงเป็นน้อง louisvuitton นะคะ Koala Wallet นะแบบนี้ นี่ก็ Koala Wallet เนี่ยเป็นรุ่นที่เอฟชอบมานานมากๆแล้วใช่ไหม แล้วอย่างที่เอฟบอกในคลิป unboxing ว่าเออชอบมาตั้งแต่เด็กเห็นมันน่ารักมันเหมือนหมีโคอาล่า มันเหมือนจมูกหมีโคอาล่านู่นนี่นั่นนะคะ แต่ว่าที่เอฟให้เป็น worst purchase อันดับ 2 เนี่ยเพราะว่าพอเอามาใช้งานนะทุกคนคือมันใส่ของได้เยอะมากนะ เนี่ยมันใส่การ์ดมันใส่นู่นใส่นี่นี่มี hot stamp เอ๊ยยังไม่ได้เอาออกเลยเนี่ยเออมันใส่การ์ดใส่นู่นใส่นี่ใส่แบงค์แบบไม่ต้องพับได้ครบนะคะ แต่ปัญหาของน้องคืออะไร น้องหนัก เออ น้องเป็นแบบ canvas แบบเดี๋ยวเคาะให้ดูนะ เนี่ย <laughs> โคตรหนา เป็น canvas ที่โคตรหนานะคะ พอความหนาปุ๊บมาเจอกับบัตรกับการ์ดกับ ตังเงินนู่นนี่นั่น โอ้โหน้องเป็นเหมือนแบบเป็นก้อนหินอยู่ในกระเป๋าอะเออหนักมากนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะคะสำหรับใบนี้แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะปล่อยหรือทิ้งไปไหนนะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังไงรุ่นนี้เราก็ชอบ แอบคิดว่าแบบจะเอา พวกใส่การ์ดอะแล้วแบบเอามาแบบห้อยเป็นแบบเป็นโซ่อย่างเงี้ยเออเอามาห้อยอย่างเงี้ยเออเป็น belt bag ก็น่ารักดีนะคะ ก็เลยคิดว่าใบนี้ก็น่าจะเก็บไว้แหละ เพียงแต่ว่าเซอร์ไพรส์มากที่น้องมันหนักเกินความเป็นจริง <laughs> หนักเกินที่แบบไม่ได้คิดว่ามันจะหนักอะเออไม่คิดว่าจะเจอปัญหาว่าหนักเนาะก็ขอ rank เป็น worst purchase อันดับที่ 2 นะคะ ทีนี้อันดับที่ 3 ของ worst purchase เป็นอันที่ซื้อมาให้ใกล้กันแหละช่วงต้นปีเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ซื้อเยอะซื้อแยะเต็มไปหมด งงมากนึกว่าตัวเองเป็นคิมคาเดเชียนหรอ <laughs> ซื้อเยอะขนาดนี้ นั่นก็คือน้องคนนี้ นี่ น้อง Balenciaga นะคะ เป็น Balenciaga Hack นะ Hack gucci นะ belt นะคะ นี่ ถ้าเกิดใครเคยฟังคลิปที่เอฟแนะนำตัวเข็มขัดเนี่ยเอฟก็จะบอกว่าจริงๆอ่ะเอฟเป็นคนไม่ค่อยใส่เข็มขัดเนาะแต่ว่าอยากมีเข็มขัดสักเส้นหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายไปได้น้องคนนี้มา แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคน ทุกครั้งที่เอฟจะหยิบน้องมาใช้เอฟรู้สึกว่าเอฟต้องพยายามอ่ะเออ ต้องพยายามแต่งตัวให้มันแบบคาดเข็มขัดได้อ่ะ ซึ่งปกติเอฟเป็นคนไม่ได้แบบ ไม่ได้คาดเข็มขัด ไม่ได้อะไรชอบแบบแต่งตัวสบายๆอย่างอันเนี้ย นี่นี่นี่ขอแทรกนิดนึงเดรสตัวนี้จริงๆไม่ใช่เดรสหรอกเป็นเสื้อ แต่เป็นเสื้อแบบไซส์ผู้ชาย นะคะ ตัวนี้จากยี่ห้อ Passageway นะ ก็ ติดตามได้นะคะ Passageway Bangkok นะ เป็นของเพื่อนเอฟเอง นี่น่ารักใส่สบายผ้าแบบนุ่มลื่น ใส่สบายเวอร์นะคะ ก็ Passageway <laughs> ขายของให้เพื่อน ขายของให้เพื่อนนะ ตามไปดูกันได้นะคะ Passageway นะ แล้วก็อ๋ออีกช่วงหนึ่ง ช่วงขายของตอนนี้มีหมูสวรรค์ขายด้วยทุกคน นี่ หมูสวรรค์อูดอูดหมูซ่านะก็เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ทุกอย่างเลย <laughs> ช่วงขายของช่วยอุดหนุนหน่อยเถอะ <laughs> นะคะก็ ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันต้องใช้ความพยายามมากในการที่แบบ จะใส่ในการที่จะสไตล์มันออกมาให้มันดูแบบเป็น F ด้วยแล้วก็ได้ใช้มันด้วยอย่างเงี้ยมันค่อนข้างยากนะทุกคนฉะนั้นตัวเนี้ย F ก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ใช้เลยได้ใส่ไปจริงๆจังๆแค่ประมาณ3ครั้งเองมั้งนะคะแล้วก็เลยเก็บยาวนะแต่ว่าจะขายก็เสียดายรู้สึกว่ามันเป็น limited เป็นแบบอะไรที่เราชอบเนี่ยลาย gucci F ก็ชอบนะคะตัวยี่ห้อ Balenciaga F ก็ชอบเป็นแบรนด์เนมแบบแบรนด์แรกๆเลยที่ F ชอบจริงๆจังๆนะคะก็เลยเสียดายแต่ก็ไม่รู้จะแบบยังไงเพราะว่าใส่ก็ไม่ได้ใส่ก็เลยขอ rank เป็น worst purchase อันดับที่3ของ F นั่นเองนะคะ อันดับถัดไปที่เป็น worst purchase นะก็น้องไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเนื่องจากว่า F ได้น้อง Lady Dior คนนี้มาใช่ไหมแล้วมันก็มีความทับซ้อนกัน F ก็เลยขายน้องคนนั้นไปนะคะเนื่องจากว่า F ไม่ค่อยได้ใช้นะก็คือน้องคนนี้นี่เป็น Lady Dior Nano Pouch นั่นเองนะคะทุกคนก็ขายไปตั้งแต่แบบ ช่วง Rock Sale อ่ะรอบก่อน F มี Rock Sale ใช่ไหมแล้วก็มีคนดู F ท่านหนึ่งแบบตามหาอยู่พอดีอะไรอย่างเงี้ย F ก็เลยบอกว่าเอฟขายอยู่นะ นะคะเขาก็เลยซื้อไปนะคะแล้วก็ไปอยู่ที่ออสเตรเลียน้องโกอินเตอร์นะไปอยู่เมืองนอกเมืองนาไม่รู้ป่านนี้เป็นไงบ้างนะคะคือถามว่าชอบไหมชอบนะชอบน้องน้องสวยน้องน่ารักมากนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกพอ F ได้น้อง Lady Dior มา F ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วหนักไปอีกตอนหลังก็คือได้ Wallet on Chain มาอีกคือมันใส่ของได้เยอะกว่านะแล้วก็ได้ใช้เยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะทุกคนก็หลังๆน้อง Dior Nano Pouch เนี่ย F ก็เลยเก็บอย่างเดียวนะคะแล้วก็เลยคิดว่า ถ้าไม่งั้นก็ปล่อยไปดีกว่านะคะไหนๆก็มีคนดูท่านหนึ่งของ F เนี่ยตามหาอยู่เนี่ยก็เลยแบบสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขายไปนะคะก็เลยนับว่าเป็น worst purchase อันดับที่เท่าไหร่ <laughs> อันดับที่4 <laughs> มีปัญหากับการนับเลขตลอดนะว่าเป็นอันดับที่4นะคะของ F นะอันดับสุดท้ายที่เป็น worst purchase ของ F นะคะนั่นก็คือ น้องคนนี้เหมือนกันแหละชอบแต่ไม่ค่อยได้ใช้ใช้ไปครั้งเดียวเองมั้งรู้สึก ครั้งสองครั้งอะนั่นคือน้องคนนี้นี่เป็นน้องแว่นกันแดด Chanel นะคะเป็นตัววินเทจนี่ด้านหลังก็จะมี CC แบบนี้ที่ F ซื้อมานะก็ซื้อมาราคาดีตอนนั้นที่แบบโวยวายว่าแบบมันจะแบบทรงมันจะเข้ากับ F ไหมปรากฏพอลองใส่ดูมันก็ได้อยู่ ถูๆไถๆได้อยู่อะไรเงี้ยเนี่ย น่ารักเนาะแต่ว่าเอฟอะไม่ค่อยได้ใช้เพราะอะไรรู้ไหมทุกคนเอฟมีเหตุผล คือถ้าเป็นเมื่อก่อนอะเวลาเอฟขับรถอะเอฟก็จะชอบใส่แว่นดำเนี่ยแหละ นะคะซึ่งเวลาใส่แว่นดำหนึ่งเมคอัพ <laughs> ในส่วนของรองพื้นหรืออะไรเงี้ยมันชอบเปื้อนใช่ไหมแล้วมันก็จะเป็นรอยที่จมูกเงี้ยเอฟก็เลยไม่ค่อยชอบใส่เท่าไหร่แต่ก็ยังใส่อยู่บ้างแล้วตอนหลังพอมีโควิด ก็ต้องใส่หน้ากากด้วยแล้วเอฟเป็นคนไม่ชอบใส่หน้ากากแล้วใส่แว่นดำไปด้วยทุกคนเอฟรู้สึกแบบมันปกปิดตัวตนเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย น้องคนนี้ก็เลยยิ่งไม่ได้ใช้ใหญ่เลยค่ะก็เลยวางแอ้งแมงอยู่ในรถนะก็ได้ใช้อย่างที่บอกได้ใช้ไปแค่ 2-3 ครั้งเองนะคะแต่ถามว่าชอบไหมแล้วคิดจะปล่อยไหมก็คงไม่ได้ปล่อยไปไหนเพราะว่ารู้สึกว่ามีไว้1อันน่ะก็ safe safe ใช้ได้ยาวๆนะคะก็เอฟเลยเป็นคนไม่ค่อยซื้อแว่นกันแดดไงเพราะว่าเอฟไม่ค่อยได้ใช้นะขนาดอันที่เอฟชอบชอบอย่างอันเนี้ยเอฟยังไม่ค่อยได้ใส่เลยอะทุกคน หลังๆก็เลยแบบแว่นกันแดดนี่ก็เป็น item ที่ไม่ค่อยได้ซื้อเลยนะคะก็เนี่ยแหละน้องก็เลยกลายเป็น worst purchase ของ F นี่พอดูอย่างเงี้ยสวยอะความแบบแว่นทรงกลมแล้วมีแบบโลโก้ Chanel อย่างเงี้ยมันโคตรคลาสสิกเลยเอาจริงๆนะแล้วเลนส์ตัวเนี้ยใส่สบายตามากนะทุกคนเอฟใส่ขับรถไปทะเลอะ ไปแก่งกระจานไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่นะคะแล้วก็ใส่ขับรถสบายตามากไม่ปวดตาเลยคือเลนส์เขาดีมากนะคะก็ชอบมากๆแล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะเวอร์ด้วยใส่กำลังสบายไม่ได้แบบกดทับจนหนักหัวหรือแบบไม่ได้บีบจนปวดหัวอะไรเงี้ยนะคะก็ชอบมากๆสำหรับตัวนี้นะแต่ว่าขอ rank ไว้เป็น worst purchase อันดับสุดท้าย ไม่สุดท้ายสิยังไม่สุดท้ายมีอีกอันนึง <laughs> งงอีกแล้ว นะขอ rank ไว้เป็น worst purchase อันดับที่เท่าไหร่เนี่ยขอนับก่อนนะอันดับที่4นะคะสำหรับตัวแว่น Chanel ตัวนี้นั่นเองนะคะ ขอไปหยิบอันดับสุดท้ายก่อนเดี๋ยวมาแล้วอันดับสุดท้ายอยู่ในซองถุงแบบนี้เพราะว่า <laughs> มันคือน้องเดี๋ยวนะขอหยิบออกมาอันที่มันยังสมบูรณ์อยู่ เนื่องจากมันมีอันนึงพังไปแล้ว <laughs> มันคือน้องคนนี้เป็นต่างหู Chanel นะคะเป็นตัวคริสตัลเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดีกว่ามันจะได้ชัดๆนะตัวนี้นะคะก็ถามว่าทำไมถึงเป็น worst purchase จริงๆอันเนี้ยแทบจะต้องเรียกว่าได้ว่าเป็น best purchase เลยแหละนะคะเพราะว่าตอนที่เอฟได้มาเอฟใส่เยอะมากเอฟก็ชอบมากเอฟเคยบอกว่ามันเป็นคอลเลกชันที่เอฟชอบมากใช่ไหม แล้วทีนี้วันหนึ่ง คริสตัลอ่ะมันไม่ใช่คริสตัลหลุดนะทุกคนคือความที่น้องมาเป็นคริสตัลแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะแบบมีความหมองบ้างอะไรบ้างเดี๋ยวขึ้นรูปทิ้งไว้ให้เลยนะมันมีความหมองบ้างอะไรบ้างเอฟก็เลยเช็ด พอเช็ดปุ๊บมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นทุกคนนี่ ซีซีแยกร่างจ้ะ <laughs> CC แยกร่างออกมาจากน้องค่ะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เอฟก็เลยไม่ได้ใส่นะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปหาร้านซ่อมซึ่งรอบล่าสุดที่เอฟมีตัวเนี้ยที่เป็นคอลเลคชันเนี้ยเป็นแหวนใช่ไหม CC มันก็เคยหลุดนะตอนนั้นเอฟไปซ่อมที่พารากอนเนี่ยแล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้มีโอกาสไปพารากอนสักทีก็เลยยังเก็บไว้ในซองนี้นะคะแล้วก็เลยน้องก็เลยตกมาอยู่ใน <laughs> list ของ worst purchase นะเพราะว่าน้องพังนั่นเอง น้องมีความแบบแยกร่างออกจากกันนะคะก็คิดถึงน้องมากเลยอยากใส่เพราะว่าชอบมากๆนะคะเวลาใส่ก็จะแบบหูก็จะวิ่งวิ่งดูแบบมีมูลค่าเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะก็กลายเป็นว่าน้องตกไปอยู่ใน list ของ worst purchase อันดับสุดท้ายนะคะเพราะว่าน้องพังนั่นเอง ที่ซื้อมาไม่มีอันไหนพังเลยมีน้องอีน้องเนี่ยพัง นะคะก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนสำหรับ worst purchase แล้วก็ best purchase ของ F นะใน half แรกของปี 2022 นะคะก็ไม่แน่ใจว่าใน half 2เนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยจะเป็นอย่างไร ของแพงมากนะจะมีเงินซื้อช้อปปิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะเติมน้ำมันก็หลายพันแล้วเดือนนึงอะไรเงี้ยนะคะ ก็รอดูกันละกันเดี๋ยวสิ้นปีเอฟมาอัปเดตอีกทีนึงนะแล้วก็ตัวคลิปตอนนี้มันมีความไม่ลงตัวเกิดขึ้นในเรื่องของ ring light เรื่องของเอฟเฟกต์หรืออะไรก็ตามเนี่ยมาคอมเมนต์ได้นะคะทุกคนก็จะพยายามทำให้ดีขึ้น เหนื่อยจังเลยมันต้องเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่เยอะแยะเต็มไปหมดนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอฟด้วยนะช่วงนี้แบบมีแบบอุบัติเหตุเยอะแยะมากมายนะคะก็ติชมได้นะแล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อๆไปของเอฟด้วยเดี๋ยวจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะวันนี้ก็เท่านี้ก่อนสวัสดีค่ะ